สวัสดีครับมาพบกับแมตช์จำลองศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เก้า ของฤดูกาลเป็นการเจอของทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกันมาเยือนของทีมตราด เอฟซี และตารางคะแนนในณขณะนี้ครับ ทางเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางครับมี สิบ คะแนน แล้วก็ตราดอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางครับมี สาม คะแนน แล้วก็ว่าเรื่องความพร้อมครับวันนี้ เอสซีจี เมืองทองถือว่าพร้อมมากๆครับเพราะว่าในแมตช์ที่แล้วไม่ได้แข่งครับเพราะว่า สนามที่การท่าเรือเกิดไฟดับ แต่กลับกันที่ตราด เอฟซี ครับในที่รับบุกไปเยือนสุพรรณบุรีแล้วก็เก็บสามแต้มมาได้ แล้วก็เขาเลือกครับ line up วันนี้ทาง เอสซีจี เมืองทองมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นดักวันเลิมครับหลังสามสลิงคานวัฒนาภายนุ่มลูคัสโพชาแล้วก็กลางสี่ครับทางซ้ายซาโตะตรงกลางวีระเทพป้อมพันธ์ทางขวาสุพร กลางลุกสรวิพันธ์ทองหน้าสามครับพิชาอุทราวิลเลียมป๊อปแล้วก็เดเล่ครับแล้วก็ต่อผู้มาเยือนครับทางตราด เอฟซี วันนี้มาในระบบ สี่ สอง สี่ ครับผู้รักษาประตูเป็นทศพรศรีเรืองครับหลังสี่วิทยามูลวงเซนเตอร์อากินันโดสาพรแดงสีขวาสุพจน์วงหอยกลางสองครับหลังสามวิรุศศรีมงคลทศไกรแล้วก็ปีกซ้ายขวาครับ เป็นอาซาซอยแล้วก็โซลาแมงหน้าคู่ สีโชคพาโสแล้วก็ริคาโดซานโตสเปิดช้าแล้วครับไทยลีกสองพันยี่สิบนัดที่ เก้า ของฤดูกาลครับวันนี้แมตช์จำลอง เตะจริงก็วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาครับเวลา สองทุ่มตรง ที่ เอส ซี จี Stadium ครับแต่ <laughs> ตอนนี้มาดูเกมก่อนครับ แม่เอาส่งกันแบบงงๆครับเมืองทองแต่ตอนนี้มาปฏิปต่อลูกเกมมาได้แล้วครับ สวิส่งซ้ายครับมาให้ พิชามาซาโตะ ไปโอ้โหส่งไปตันกับทางริคาโดครับบอลลอยแล้วก็ได้มงบอลก็แหมมาถึงพิชาครับ แต่ แต่ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนครับ ถึงความช้าอีกครั้งครับแหมพิชา วิ่งล้ำไปแล้วแล้วก็กลับมาเล่นบอล อันนี้ก็ถือว่าล้ำอยู่ดีครับ ล้ำแล้วกลับมาเล่น แล้วก็มาต่อทางทีมเยือนได้ฟรีคิกครับเป็นสุพจน์วงหอยครับเล่นสั้น มาสาพรคืนสุพจน์ครับ เปลี่ยนมาตรงกลางให้อากินาโด ค่อยๆขึ้นมาไม่ขึ้นครับเจอวิลเลป๊อปจี้ แต่ทางตายก็ยังเคาะอยู่ครับทางขวามาแล้วครับโซลามังครับเอาโยกหลอกทางซาโตะได้เลี้ยงเข้ามาข้างในได้ครับแล้วส่งโอ้โหแทงไปริคาโดซาโตะก็สปินไปแล้ว เฮ้แต่ก็ไม่ทัน แปรแรงลูกออกหลังไป แล้วก็บอลก็มาเป็นลูกตั้งเตะของทางเมืองทองครับ ในนัดที่แรกของทางไทย เอฟซี ก็ถือว่าปลดล็อกชัยชนะมาจนได้ครับ เอาชนะทีมเจ้าทีมอย่างช้างศึกยุทธหัตถีมาได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง แล้วมาชมเกมกันต่อครับบอล ทางตราดจะบุกแต่เมืองทองล้วงบอลคืนมาได้ แล้วบอลก็ขึ้นทางซ้ายต่อครับทางเมืองทองพิชา เลี้ยงมาไปไม่ได้ครับคืนหลังที่สลิงคาน สิงคานเปิดมาให้เดเล่เอาโหมงไม่ถึงวิลเลปอมครับ บอลกลับมาที่ แดนหลังของทางตราด และตราดก็ ยังไม่ขึ้นครับเคาะกันเท้าสู่เท้า มาที่สาพรครับ ต่ออากินาโด เล่นสั้น ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่แดนหลัง ตัวผู้เล่นเมืองทองก็เข้ามาเพสซิ่งทันที และแมตช์ที่แล้วของเมืองทองก็เช่นกันครับ อดแข่งครับเพราะว่าไฟดับที่สนามท่าเรือ แล้วมากันต่อเปิดบอลมาสิงคานมงสกัดเอาเข้าทางสุรมังครับ เลี้ยงจีเข้ามาส่งมาให้ซิโชพาโสได้ครับโอ้ยจับบอลแล้วก็ล้ำหน้าอีกแล้วครับ แหมล้ำหน้าแค่ก้าวเดียว ทางวัฒนาไพนุ่มก็เลี้ยงลายได้พอดีครับลูกนี้ก็ปล่อยให้ล้ำหน้าไป มาต่อครับเกมรวดเร็วมากครับผ่านมาสิบเก้านาที การลุกรับก็ถือว่าสูสีครับทางเมืองทอง ลุกไปทางซ้ายครับทางตราดลุกมาทางขวา เกมที่แดนกลางครับทางเมืองทอง มาครับซาโตะต่อพิชาพิชามาซาโตะมาพิชาอีกที เลี้ยงไปทางซ้ายครับ เจอมงคลแย่งมาโอ้โหแย่งได้แต่ลูกออกข้างไปก่อนครับแหมทางเมืองทองได้ทุ่มต่อ แล้วนั่นนี้ก็ถือว่ามงคลได้กลับมาถิ่นเก่าอีกครั้งครับ เจ้าตัวก็เคยอยู่ที่ เอสซีจี เมืองทองที่สมัยฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับโดยประมาณ แล้วก็มาเมืองทองได้บอลต่อครับ วีระเทพปอมพันธ์ไปทางซ้ายครับ อ้าวพิชาหลอกให้ซาโตะวิ่งไปเล่นบอล ซาโตะเจอบางจากมงคลครับเลี้ยงอ่าเส้นสั้นมากๆครับมาที่พิชาเข้าในมาสวิพันธ์ทองครับอ้าวเบียดส่งมาให้วิลเลป๊อปวิลเลป๊อปไม่ได้ยิงเอาแล้วมาพิชาโอ้โหเดเล่ครับมาตอบวิลเลป๊อปก็โหยวิ่งไปเอาบอลไม่ทันครับ วิ่งรับบอลไม่ทันโดนทางด้านหลังตาดขี่ออกมาแต่บอลก็ยังอยู่ที่เมืองทองครับลูคัสโฮชาขึ้นมา บอลมาต่อที่สุพรครับ วิลเลมป๊อปมาขอทางขอบอลแล้ววิ่งไม่เอาบอล แต่บอลโยกหนี วิทยาครับไปยังเลี้ยงไปได้อยู่แล้วก็เอามาได้เปิดครับแล้วมาโหเดเล่มาที่จุดนัดพบครับ ห้าหลังกระโดดวันเล่แต่เสียดายที่ข้ามคาน ดูภาพช้ากันอีกทีครับ วิลเลมป๊อปก็โยกหนี ทางวิทยามูลวงครับ โยกหนีมาได้และได้เปิดด้วยแต่ตัวจบสกอร์ไม่คมสักเท่าไหร่ครับทางแดเล่ แล้วก็มาต่อ ทางตาเปิดเกมเร็วครับ ทางทศพรเปิดมาให้ซิโยบาโสแต่บอลก็ยังกลับที่ เอสซีจี เมืองทองครับ แต่เกมตั้งแต่สามสิบนาที ผ่านนี่เกมเป็นของเมืองทองโดยส่วนใหญ่เลย มาต่อเล่นสั้นทางขวาครับ วิลเลมป๊อป ส่งเข้าในครับสรวิทย์แทงเร็วให้เดเล่ เดเล่ยกหนีสาพรก็เอาแล้วได้กดลูกนี้โอ้โห ไปติดเซฟที่ทศพรครับ ให้โอกาสยิงหน่อๆเท้าซ้ายของทางเดเล่ครับดูเป้าช้าอีกทีหนึ่งครับ บอลมาที่สรวิทย์บันทองแล้วมาให้เดเล่ครับโยกหนีสาพรแดงสีแล้วกดซ้ายครับโอ้โหกะเข้า เสาไกลครับแหมกดแบบหักข้อเลยแต่ก็ยังติดเซฟที่ทศพรสีเหลือง แล้วมาต่อโอกาสของเมืองทองบุกต่อครับเป็นลูกเตะมุมเป็นพิชาอุทราครับเปิด อันนี้เล่นสั้นครับ วิรเทพเปิดไปวิรป๊อปบอกโอ้โหอันนี้ก็ชนเสาครับ แต่ลูกแรกของเมืองทองยังไม่ได้สักทีครับแต่ตอนนี้ แล้วก็มาบุกกันอีกครั้งครับพิชาอุทราตอนนี้บูอยู่ทางขวาบ้าง เจอกับทางวิทยาทางขวาเอาได้เปิดเข้าในสรวิทย์โอ้โหจับบอลไม่ทันครับ เจอตาสกัดมาได้แล้วด้านนี้ได้สวนกลับครับริคาโดซานโตสมา ส่งให้อาซซอยครับ เลียงมาส่งเข้าในโอ้โห ไม่เสียงกันครับแหม่มงคลจะวิ่งไปโฉบก็ไม่ทันแล้วบอลก็มาที่เมืองทองครับสวนกลับทันทีพิชามาต่อเดเล่ครับโอ้โหแต่บอลหนีสาพรได้แล้วก็กดขวาครับลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับ กองเชียร์กิเลนผยองรอโอ้ยเกือบหมดครึ่ง แรกไปแล้วครับแต่เดเล่ทำได้ครับลูกนี้ เมืองทอง หนึ่งศูนย์ เป็นของเดเล่ครับตอนแรกเกือบเป็นของวิลเลียมป๊อป ดูบอลชายทีครับจังหวะสวนกลับของทางเอสซีจีเมืองทองครับบอลจากวิลเลียมป๊อปครับมาให้พิชา แล้วก็ต่อมาที่เดเล่ครับแตะบอลเลี้ยงหนีทางสาพรแดงสีครับเซนเตอร์ของทางตราดเอฟซี ดูไกลทีครับวิลเลียมป๊อปมาให้พิชาครับแตะเร็ว มาต่อให้เดเล่ครับ วิ่งมารับบอลแล้วเลี้ยงหนีสาพรแดงสีแล้วก็กดขวาครับยิงผ่านทศพรสีเหลืองเข้าไป กราฟิกขึ้นมาครับนาทีที่สี่สิบเป็นเดเล่ทำประตูได้ครับ แต่ตอนนี้โมเมนตัมความกดดันกลับมาที่ทางตราดแล้วครับ โดนบุกต่อเนื่องจนเสียประตู แล้วก็มาตราดเริ่มเคาะบอลเท้าสู่เท้ามาสาพรครับเปิดตะขวาให้โซลมังครับ ปักอกมงคืนมงคล มงคล นาตอนนี้เปลี่ยนมาเล่นที่ แดนกลางบ้าง บอลมาต่อสุภวงศ์หอยครับสปรินต์มาเอาโยกมาเปิดให้ริคาโดซานโตสโขกลูกนี้โอ้โห เฉียวเสาออกไปครับแหมบอลก็เฉียวตะข่ายหน้าต่างด้วย ดูไกลทีครับบอลจากทางขวาเข้าสุภวงศ์หอยครับได้บอล ล็อกแล้วก็เปิดมาถึงริคาโดซานโตสครับแหมกระโดดคู่กับทางวัฒนาภัยนุ่มครับ เจ้าตัวขึ้นมาแล้วก็มงไม่เข้าประตู ออกเอ็นไปทางซ้ายเล็กน้อยทางขวาเล็กน้อย แล้วก็มาเมืองทองได้ตั้งเตะครับ ดาวเลิมเปิดมาให้ดาเล่มงแต่จะโชว์ให้วิลเลียมป๊อปแต่ก็ไม่ได้ครับ บอลกลับมาที่ตราดแล้วเวลาครึ่งแรกหมดแล้วครับทดหนึ่งนาทีโอกาสเป็นของตราดครับทางซ้ายอาซาซอยครับตามไปเปิดโอ้โหติดที่สุพรครับ บอลโอ้โห จะรีบเล่นรีบบุกแต่ก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรก มาจำลองไทยลีกสองพันยี่สิบครับนัดที่เก้าทาง เอสซีจีเมืองทองครับนำทางตราด เอฟซี อยู่ หนึ่งศูนย์ และเดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อ ชมไปไลครับนาทีสามสิบครับเป็นจังหวะของ เอสซีเมืองทองครับ ทางขวาเป็นวิลเลียมพอฟครับเปิดมาให้เดเล่กระโดดวันเล่แต่ก็ข้ามคาน แล้วก็นาทีที่สามสิบสี่ครับเป็นทางเดเล่อีกครั้งหนึ่งครับ จับบอลแล้วก็พลิกหนีกองหลังของทางตราดเอฟซีครับแล้วก็กดซ้ายครับแต่ว่าไม่ผ่านทางทศพรศรีเหลือง และจังหวะตอนนี้ครับนาทีที่สามสิบห้าเป็นจังหวะการเปิดของวิเทพป้อมพันธ์ครับมาให้วิลเลียมพอฟจังหวะนี้กระโดดโขกเต็มๆครับ แต่นี้ไม่ผ่าน เสาของ ทางตราด แต่ก็ หยุดไม่อยู่ครับนาทีสี่สิบครับทางเมืองทองขึ้นนำจนได้ครับจากการยิงของเดเล่ครับ เดเลเดเล่แล้วก็แอสซิสต์เป็นของพิชาอุทรา แล้วก็ดูกันอีกทีครับเพื่อความสบายใจครับ พิชาอุทราส่งมาให้เดเล่แตะบอลหนีสาพ่อแดงสีแล้วก็ยิงโอ้โหลูกสายเล็กน้อยครับเข้าประตู แล้วโอกาสของทางตราดก็มีเช่นกันครับนาทีสี่สิบสี่ครับ เป็นจังหวะการไปทางขวาครับของซุปเปอร์ลงหอยมาให้เลคโดซานโตกระโดดโขกแต่ว่าออกหลังไป ก็มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ศึกไทยลีกสองพันยี่สิบ แมตช์จำลองนัดที่เก้าครับทางเมืองทองเจอตราดเอฟซีณตอนนี้เมืองทองนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับจากแดเล่ แล้วเปิดเกมครึ่งหลังมาทางตราดได้เขี่ยบอลแล้วก็เคาะกันอยู่แล้วเปลี่ยนแกนทางขวาครับมาแล้วโอ้โห อันนี้เปิดมาก็เกรงใจกันเล็กน้อยครับไม่รู้ว่าจะให้สุรมังหรือว่า ทางสุพจน์วงหอยครับแต่ตอนนี้เมืองทองแหมจะบุกแต่ก็โดนตัดไปครับบอลกลับมาที่ทางตราดต่อ ในช่วงครึ่งแรกแทบจะบุกเจาะไม่ค่อยได้เลยครับ มานะครึ่งหลังนี่ได้บอลมากขึ้นครับทางตราด มาที่ลังสรรค์ครับส่งมาให้ สิริโชคต่อซ้ายที่อัสซอย อัสซอยจะเลี้ยงไปไม่ไปครับคืนวิทยา กลับมาให้อัสซอยอีกทีเปิดมาริคาโดกระโดดโอ้โหโขกไปได้ครับโดนมองมาบอลมาถึงอ้าวมงคลครับเอาโยกโอ้โหแล้วยิงครับไม่รู้ว่ายิงหรือเปิดแต่บอลก็ลอยมากับอ้าวแล้วกลับมาแดนกลางครับเป็นเมืองทองได้บอลส่งทางขวาครับเดเล่มาให้วิลเลปอฟครับ จะจะเลี้ยงไปแต่ไม่ไปครับโดนแย่งจากอากินาโดบอลกลับมาที่ทางตราด บอลมาครับริคาโดเปิดซ้ายให้อาซาซอยครับโอ้โหลูกนี้เลี้ยงมาพักอกแล้วก็ได้ยิงครับโอ้โห กะเล่นมุมแคบแต่ติดเซฟดาวันเลอร์เมื่อพอดี ดูไกลๆครับเซฟด้วยเท้าครับทางดาวันเลิมครับหรือว่าดาวันลำครับดูอีกที เปิดมาของเลคาโดครับมาให้อาซาซอยครับนักเตะทีมชาติอัฟกานิสถาน วิ่งพระอกมาแล้วก็ยิงครับแต่ไม่เข้าครับติดเซฟดาวันเลิมครับแหม เจ้าตัวสะใจครับเซฟได้แล้วก็มาต่อโอกาสต่อเนื่องของทางตราดครับเปิดมุมเป็นลังสรรค์ครับ ยืนส่องนานอยู่ครับเลนสั้นมาให้ริคาโด ลงมาเอาบอลเองครับรับบอลเองคือลังสรรค์ ลังสรรค์มาต่อเปิดมาได้อาซซอยเอ้ามงชงไอ้โซลามังครับแม่แต่ไม่ถึงครับ จากผู้เล่นเมืองทองตัดบอลได้บอลมาที่แดนหน้าทันทีครับวิลเลปอฟต่อให้แดเล่เอาเอาไม่แตะเอาแตะมาได้แล้วครับเอาแตะตีสาพรแล้วได้ยิงขวาโอ้โหแล้วก็แน่ชนเสาครับ เสาเหลี่ยมในแต่ว่ามันในไม่สุดครับโอ้โหก็เลย ชนเด้งออกมา เกือบได้ลูกที่สองแล้วครับของเมืองทองแล้วก็ทางแดเลครับ แต่ไปกันต่อครับสวนกลับต่อครับทางตราด อาซาซอยครับโอ้โหวิ่งสปินมายาวๆครับเอาไม่อยู่ จับบอลเปิดมาติดบล็อกผู้เล่นเมืองทองครับลูกออกข้างแล้วก็ได้ทุ่มต่อ มาครับกลางคลองบอลสถิติมาแล้วครับสี่สิบแปดต่อห้าสิบสองครับ บอลยังอยู่ที่ตราดครับมาวิทยา ตราดยังบุกทางซ้ายต่อเนื่องครับมาอาซาซอย เลี้ยงวน หนีผู้เล่นเมืองทองครับคือลังสรรค์ พยายามจะเจาะข้างในครับแต่ยังไปไม่ได้ไปซ้ายต่อมาวิทยา เลี้ยงจีแหมเจอสุพรโดนแยกไปครับจากวิลเลปอฟบอลมาที่เมืองทองทันที แล้วจะสวนกลับแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับทางตราดยังเก็บบอลไว้ได้ ช้างขาวเจ้าเกาะต้องการลูกตีเสมอครับบอลอยู่ที่อัสซอยมาต่อวิทยา วิทยาเจอบางทางจากสุพรครับพยายามเลี้ยงมาข้างในกรอบเขตโทษไปไม่ได้คือรังสรรค์ บอลมักจะขึ้นซ้ายส่วนใหญ่ครับมาทางตาแล้วมงคลก็เปิดให้ แหมเป็นวิทยาครับรับบอลไม่ทัน เสียโอกาสบุกเลยครับทางตาเอฟซี แล้วบอลกลับมาที่เอสซีเมืองทองครับทุ่มสั้นมา ช่วงที่ได้ประตูในครึ่งแรกนี่เมืองทองก็พยายามตั้งรับและสวนกลับอย่างเห็นได้ชัดครับ เกมเข้าสู่นาทีที่เจ็ดสิบแล้วก็ คุมโซนแล้วก็ด้านหลังก็หนาแน่น ตอนนี้เปิดมาด้านหน้าครับแต่เล่มงโอ้โหไม่ถึงวิลเลมปอฟครับ บอลกลับมาที่ตาเอฟซีครับสีโชบาโซมาส่งโอ้โหดูช่องสวยครับมาให้อัสซอย วิ่งมายาครับช่วงครึ่งหลังนี้เลี้ยงมาแล้วโอ้โหจะเปิดครับแต่ไม่ผ่านลูคัสโซชาครับ สกัดออกหลังได้แล้วก็ทางตาเตะมุมต่อ แต่ตอนนี้ทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนตัวครับแต่ดูเตะมุมก่อนของตาด ลังสารเปิดไปเสาสองครับโอ้โหให้อาสซอยมงไม่ได้ครับ ตัวมงสกัดออกมาแต่บอลอยู่ที่ทางตาดครับมงคล เรียกมาเปิดติดบล็อกยังอยู่ที่ตาดครับสุพจน์วงหอยเปิดบาลิคาโดโอ้กระโดดโขกไม่โดนครับมาโดน หลังของเมืองทองหัวทิ้งออกมาแต่บอลยังอยู่ที่ตราดครับรังสรรค์ต่อมาวิทยาแต่บอลโอ้โหแรงไปครับกรวิทยาสายเข้าไปแย่งแล้วโอ้โหลูกนี้มีฟาวล์ครับ เป็นทางอาซซอไปฟาวล์กรวิทยาสาดูว่าช้าอีกทีหนึ่ง กรวิทย์แต่บอลได้แต่อาซซอยเข้าช้าไปหน่อยครับแหมลูกนี้ก็ข้ามลูกข้ามดอก ก็ดูกำกึ่งครับฟาวล์ไม่ฟาวล์แต่ผู้ตัดสินก็เป่าให้แล้วครับเป็นทางเมืองทองได้ฟรีคิก และเมื่อสักครู่นี้ทางสองทีมมีการเปลี่ยนตัวครับทางเมืองทองถอด วิรพรครับและส่งกวิทยาสาวลงมาส่วนทาง ตาดทอสิโยบาโสครับแล้วก็ส่ง นรุชัยนิ่มบุญลงมาครับชมเกมมาต่อบอลมาที่เมืองทองบุกครับแม่จังหวะนี้สุพรเปิดติดบล็อกก็ลูกออกหลัง เมืองทองได้โอกาสเตะมุมบ้างแล้วครับ ทางขวาก็เป็นพิชาอุทราครับเปิดไปเสาไกลลูกเกาชาโอ้โหบงกับทางริคาโดครับบอลจะลอยออกมาสุพจน์โบสกาออกมาอีกทีหนึ่งแต่เอ้าเก็บบอลได้ด้วยครับนรุชัยจะไปเอาบอลต่อก็โดนทางสุพรแยกบอลมาได้เมืองทองกลับมาบุกบ้างแล้วครับ ตอนนี้กรวิทยาสามาลูกาโอชาขึ้นสูงโอ้โหโดนแย่งไป นรุชัยแยกมาได้มาที่อาซซอยก็โดนแย่งต่อแต่บอลกลับที่ทางตราดครับ ขึ้นไม่ได้เซตคืนหลังทันที บอลมามงคลครับโดนจี้ขึ้นไม่ได้เหมือนกันคืนหลังแล้วก็สาพรเปิดขวาให้สุรมังสุรมังมงคืนสุพจน์กลับให้สุรมังแต่โอ้ไม่เสียกันครับบอลก็ยาวไปเข้าทางผู้เล่นเมืองทองครับ แต่สเกซาโตเก็บบอลมาได้สุรมังก็ ตัววิ่งเป็นลีชิงบอลเลยทีเดียว แล้วก็ลีห้าที่จะหมดเวลาครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึง คู่นี้จะเตะกันวันนี้ครับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาเวลา สองทุ่มครับที่ เอส ซี จี Stadium ใครมีบัตรก็ดูที่สนามครับใครไม่มีดูที่ ทู ฟอร์ ยู ครับไปกันต่อตอนนี้เมืองทองได้บุยแล้วครับกรวิทยาสาครับเลี้ยงมาเลี้ยงโยกหนีผู้เล่นตาดโอ้โหไปไม่รอดครับโดนแยกมาได้แล้วอาซาซอยได้บอลยืนรออยู่แล้วครับส่งแทงมาให้นรุชัยครับสปรินหนีวีรเทพปอมพันธ์แล้วส่งตัดมาให้ริคาโดโอ้โหไม่ถึงครับ โดนเคลียร์ออกมาแต่บอลอยู่ที่ตราดบุกต่อเนื่องครับโอ้โหตอนนี้มันมากครับอาซาซอยเปิดก็ติดลูคาโอชาครับโอ้โหแล้วลูกออกข้าง บุกแบบนอนสต็อกแต่ยังไม่ได้ประตูครับ แล้วเมืองทองก็เล่นแท็กติกนะครับเปลี่ยนตัวถอดสองครับสวิพันธ์ทองแล้วก็สุพรพักครับแล้วส่ง ซาดอบิสเยฟแล้วก็สารักกายโลลงมาแทน ตอนนี้หมดเวลาเก้าสิบนาทีครับทดหนึ่งนาทีแต่บอลอยู่ที่ตาครับเอาลังสรรค์เลี้ยงมาได้เอาส่งคืนมงคล มงคลเข้าในไม่ได้ครับเลี้ยงมาทางซ้ายก่อทางซ้ายต่อครับมาวิทยา เลี้ยงมาตอนนี้จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วก็ทางตาครับ มาครับเราเปิดมาข้างในเอาริคาโดโอ้โหกระโดดโขกไม่ได้ครับเอาบอลยังอยู่ที่ตาดมงคลส่งขวาให้สุพจน์สุพจน์เปิดมาไอ้นรุชัยก็โอ้โหมงออกหลังไปครับ แล้วเกมก็จบตรงนี้ มาจำลองไทยลีก สองพันยี่สิบ ครับนัดที่ เก้า ทาง เอสซีเมืองทองเปิดบ้านชนะทางตราดเอฟซีไป หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วแมตช์จริงจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามที่ ทู ฟอร์ ยู